มา พี่น้อง นี่ละวิธีเอาเปลือกลูกพลัมออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ ลวกน้ำร้อนจ้ะพี่น้องค่ะ มันก็สิหลุดคลอแคลออกเลย ออกง่ายจ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหน่วยมันก็น้อยๆ เนาะ เปลือกบางๆ นะพี่น้อง เนี่ยล็อตที่สองเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ วิธีเอาเปลือกลูกพลัมออกเนาะค่ะ อันซุมใดออกคลอแคลมันก็ออกง่ายเนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เปลือกมันหลุดออก ง่ายมากเนาะค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ด เอาลูกพลัมไปกวนไว้ถ้ากินกะลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ หลังจากนี้เฮาก็เอาไปล้างเนาะค่ะ ล้างเก็บเศษเปลือกมันออกแล้วเฮาก็คั่นเอาตั้งแต่เนื้อมันเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เคล็ดลับดีๆ ที่มีมาบอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อ